มาเบิ่งกันเลยจ้า ก็เลยจ้างเพิ่นมาเสียหญ้า เพราะว่าถ้า อั่น ถ้าบ่ฟ้าวเสีย ฝนสิ พายุสิเข้าเด้อจ้า เพราะว่า อั่น ว่าวันที่เจ็ดฮอดวันที่เท่าใดนี่ล่ะ พายุสิเข้าอีสาน